แทค ภรัณยู ตุ๊กกี้ บุ๊คโกะ แท็กทีมทุบคนไร้จิตสำนึก ทีมงานเอือมระอา วงการบันเทิงมีเรื่องแซ่บอีกแล้วจ้า เมื่อแทค ภรัณยู ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน และดีเจบุ๊คโกะ แท็กทีมฟาดใครกันทำเดือดร้อนทั้งวงการบันเทิง โดยหนุ่มแทคโพสต์ว่าเราเฝ้าระวังกันแทบตาย สุดท้ายพังเพราะคนคนเดียว อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมาก แต่ทำไมไม่กักตัว แฮชแท็กกร่าง แฮชแท็กไม่ยอมทำตามกฎ แฮชแท็กเดินถอดแมส แฮชแท็กพอจะนับห้าบอกขอใส่แมสกลัวดราม่า แฮชแท็กทีมงานเอือมระอามาก สงสารคนที่เขาระวังตัวมาตลอด ถึงจะรู้ล่วงหน้า1ชั่วโมงคุณก็ต้องกักตัว แฮชแท็ก1ชั่วโมงก็มีค่ามากนะ ตุ๊กกี้โพสต์ว่าวิถีความรับผิดชอบ มันแล้วแต่คนสอนไม่ได้ แล้วใครๆก็ไม่สอนกัน ดีเจบุ๊คโกะโพสต์ว่าชีวิตเราต้องแขวนบนเส้นด้าย เพราะคนที่ขาดจิตไร้สำนึก